วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ฟุตบอลไทยลีกนัดที่ เจ็ด จะกลับมาลงสนามกันอีกครั้งหนึ่ง กิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United ของเราจะเปิด เอส ซี จี Stadium ช่วงเวลา สองทุ่มตรงนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของกรูปีอันตรายศรีสะเกษ เอฟ ซี หลังจากที่ว่างเว้นให้กับโปรแกรมเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยของเรานะครับ คุณผู้ชมก็จะได้กลับมาชมฟุตบอลแบบติดขอบสนามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางไปเปลี่ยนบรรยากาศฝึกซ้อมที่กิเลวอลเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาถึง สี่ วันเต็มๆเลยนะครับทำให้นักเตะอยู่ร่วมกันมีสมาธิเพิ่มมากขึ้น และเรียนรู้เข้าใจแท็กติกของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเพิ่มเติมให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ถ้านักเตะกิเลนผยองของเราเล่นแบบไม่เครียด เล่นแบบ relax relax เหมือนเกมไทยลีกนัดที่ หก ที่เยือนสโมสรราชนาวีที่เอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์นั้น เกมในวันพรุ่งนี้กิเลนผยองของเราก็มีโอกาสนะครับที่จะคว้า สาม คะแนนมาครอบครองได้ ที่สำคัญนะครับ โปรแกรมในวันพรุ่งนี้นะครับ ทีมที่อยู่บนหัวตาราง หนึ่ง สอง สาม เนี่ยจะออกไปเป็นทีมเยือนทั้งหมดเลยนะครับ ผลแพ้ชนะในเกมวันพรุ่งนี้นะครับ อาจจะทำให้สโมสร เอส ซี จี เมืองทองแต่ของเรานั้นขยับอันดับขึ้นไปมากกว่าอันดับ สี่ ก็เป็นไปได้ครับ แต่ว่าเกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับคู่แข่งคู่ต่อสู้ของเรานะครับ ว่าศรีสะเกษ เอฟ ซี ในฤดูกาลนี้มาดีกว่าฤดูกาลที่แล้วเยอะพอสมควรเลยล่ะครับ ศรีสะเกษ เอฟ ซี ปัจจุบันอยู่อันดับ เก้า ของตารางนะครับ แข่งขันไปทั้งหมด หก นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับ มีอยู่ สิบ แต้มก็คือตามหลังสโมสรกิเลนผยองของเราอยู่เพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้นเองแล้วก็ศรีสะเกษ เอฟ ซี ในฤดูกาลนี้มีการเสริมนักเตะตัวผู้เล่นที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบ อันชอนนะครับ คล่องมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม เคยเจอสโมสรกิเลนผยองของเราไปแล้วในฟุตบอลนัดพิเศษลีโอคัพนะครับ คราวนั้นก็ปั่นป่วนแนวรับของสโมสรกิเลนผยองของเราได้เยอะพอสมควร มีความคล่องนะครับ นักเตะแนวรับของสโมสรกิเลนผยองของเราต้องระมัดระวัง อย่าเข้าพรวดนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นสามารถเรียกจุดโทษให้กับสโมสรศรีสะเกษ เอฟ ซี มาแล้ว นอกจากอันทรผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบ แล้วนะครับ ยังมีผู้เล่นหมายเลข สิบ อย่างซิกี้นะครับ ที่เป็นห้องเครื่องสำคัญของสโมสรศรีสะเกษ เอฟ ซี รวมไปถึงตัวรุกเจ้าเก่าเจ้าเดิมเบอร์ สี่สิบ ดูโรซิมมี่นะครับ ที่นักเตะกิเลนผยองของเราต้องระมัดระวังให้ดี รวมไปถึงศูนย์หน้าสไตรเกอร์หมายเลขแปด ภูวดลสุวรรณชาติเจ้าดัมมี่นะครับสถิตินะชอบยิงสโมสรกิเลนผยองของเรามากๆ ไม่ว่าสมัยที่เล่นให้กับชัยนาทหรือราชบุรีนั่นเองนะครับ แต่ว่าการที่ลงสนามต่อหน้ากองเชียร์ในวันพรุ่งนี้ สโมสรกิเลนผยองของเราคงจะต้องเน้นและก็ทุ่มเทให้มากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเกมในบ้านสองเกมก่อนหน้านี้ผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้น สามคะแนนในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะตอบแทนให้กับกองเชียร์กิเลนผยองที่จะเข้ามาให้กำลังใจนักเตะกิเลนผยองแบบเต็มความจุที่ เอส ซี จี Stadium ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้ครับ ความพร้อมของเพื่อนร่วมทีมเป็นไงบ้างครับตั้มก่อนจะเจอศรีสะเกษในวันพรุ่งนี้
ครับ ทุกคนก็พร้อมแล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ไม่มี เอ่อ นักเตะคนไหนที่ได้รับการบาดเจ็บครับผม
ที่ผ่านมาที่ไปอยู่กิเลนวัลเล่ถือว่าคุ้มค่าไหมครับ
ครับ ก็เป็นปกติอยู่แล้วครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราได้มีสมาธิในช่วงฝึกซ้อม แล้วพอ เอ่อ มาเล่นเกมก็ทำให้เรามีแบบเหมือนสมาธิกับเกมมากขึ้นครับผม
ตั้มได้ตามดูศรีสะเกษเล่นไหมก่อนหน้านี้หกนัดที่ผ่านมาผลงานเขาเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ ก็มีครับ ก็คือจุดเด่นของเขาจะเป็น เอ่อ ปีกซ้ายเบอร์ สี่สิบ ครับ แล้วก็จะมี
ซิมี่
ครับผม แล้วก็ ครับผม ก็มี ครับ เป็นนักเตะที่มีความสามารถดี แล้วก็เราก็ประมาทไม่ได้ เพราะว่าเขาก็จะเป็นรับแล้วก็โต้กลับครับผม
เขาบอกว่าทีมเมืองทองเล่นในบ้านสองเกมยังแพ้เลยเลยศรีสะเกษมีสิทธิ์ที่จะบุกมาคว้าสามคะแนนที่บ้านเราสองนัดที่ผ่านมาอาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างเกี่ยวข้องเนาะในเรื่องของความล้าหรืออะไรต่างๆแต่เนี้ยก็น่าจะพร้อมสำหรับสามคะแนนในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ก็คือที่รู้ ที่รู้กันก็คือเราพลาดไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราพลาดเกมในบ้านมา สอง เกม แล้วมันก็เหมือนกับเสียแต้มไป หก แต้มครับ แล้วก็คือพอเรากลับมาเล่นในบ้านก็ต้องมีเหมือนกับความเป็นทีมใหญ่ แล้วก็ต้องการไม่ให้ใครมาเอาแต้มง่ายๆครับผม
ถ้าเกิดต้องเจอเกมรับแน่นแล้วรอสวนกลับมันทำให้เราอึดอัดไหมครับ
ครับ ก็แน่นอนครับ มี มี มีอยู่แล้ว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราต้องมีสมาธิกับเกม แล้วก็ต้องอดทน เพราะว่าแน่นอนเรามาเจอทีมที่เขามารับ แล้วเราสวนกลับ มัน มันก็จะอึดอัดเป็นธรรมดา แต่ว่าเราเสียสมาธิแม้สักวินาทีหนึ่งเลยก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าจะทำให้เราอาจจะผิดพลาดเหมือน สอง เกมในบ้านที่แล้วได้ครับ
อยากฝากอะไรถึงกองเชียร์ครับเป็นวันเสาร์ด้วยขอกำลังใจก่อนจะไปเยือนบุรีรัมย์นะ
ครับผม ก็อยากให้มาเชียร์กันเยอะๆครับ แล้วก็แมตช์นี้เราก็หวังเก็บ สาม แต้มก่อนไปเยือนบุรีรัมย์ได้ครับผม
ก็หวังว่าขุนพลกิเลนผยองของเรานะครับจะโชว์ผลงานได้ตามมาตรฐานนะครับเล่นแบบไม่กดดันและก็สร้างสรรค์เกมรุกตามสไตล์ถนัดของตัวเองให้ได้นะครับเพื่อตอบแทนกองเชียร์กิเลนผยองที่เข้ามาให้กำลังใจที่ เอส ซี จี Stadium และที่สำคัญผลแพ้ชนะในวันพรุ่งนี้อาจจะทำให้สโมสรกิเลนผยองของเรานั้นขยับอันดับขึ้นจากอันดับสี่นะครับอาจจะไปอยู่สามหรือสองได้เลยทีเดียวเนื่องจากอย่างที่บอกไปว่าทีมอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามของตารางนะออกไปเป็นทีมเยือนทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสามคะแนนเป็นสิ่งที่สำคัญแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนว่างๆนะครับก็อย่าลืมตามเข้ามาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเรากันเยอะๆติดขอบสนามด้วยนะครับมากดดันนักเตะศรีสะเกษ เอฟ ซี ให้พวกเขาเล่นเกมที่ไม่ถนัดของตัวเองและให้กำลังใจนักเตะกิเลนผยองของเรา ในการฝ่าฟันเอา สาม คะแนนจากสโมสรศรีสะเกษ เอฟ ซี ให้ได้ในวันพรุ่งนี้ แล้วเจอกันที่สนาม เอส ซี จี Stadium กันเยอะๆนะครับ
That's the one, let's go. Come on, come on, come on. Short, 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 short. Up. Short spin, short spin, short spin. Up, up, up. Come on, come on, come on, come on. Okay, players, ready to go.